Hello, good morning, student in ประถม 6. Welcome to English class. สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 วันนี้มาเจอกับวิชาภาษาอังกฤษนะคะ English with Kru Nur สำหรับวันนี้เราจะมาเรียนในหัวข้อ How can I get to the hospital? How can I get to the hospital? แปลว่า ฉันจะไปโรงพยาบาลได้อย่างไร ในที่นี้เป็นการถามเส้นทางนะคะ ว่าจะไปโรงพยาบาลนั้นจะใช้เส้นทางไหน ก่อนอื่นเดี๋ยวเราไปดูคำศัพท์เกี่ยวกับการบอกเส้นทางกันก่อนนะคะ คำแรกนะคะคำว่า turn left turn left turn left แปลว่า เลี้ยวซ้าย คำที่สอง turn right turn right turn right เลี้ยวขวา คำที่สาม go past go past แปลว่า ผ่าน คำที่สี่ go straight ahead go straight ahead แปลว่า ตรงไปข้างหน้า คำที่ห้า cross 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 แปลว่าข้าม ต่อไปนะคะ นักเรียนดูนะคะคำนี้แปลว่าเดินตรงไปทั้งหมดเลยนะคะอ่ะนักเรียนดูสองคำแรก walk along the road walk along the road คำที่สอง walk along the street walk along the street ทั้งสองคำนี้แปลว่า เดินตรงไปตามถนนนะคะ แต่ road จะเป็นถนนขนาดใหญ่นะคะ street อาจจะเป็นถนนซอยเล็กๆ ต่อไป go straight on และ go straight ahead ที่เราเรียนไปแล้วนะคะ go straight ahead กับคำว่า go straight on ก็คือเดินตรงไปข้างหน้าความหมายเดียวกันนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นการบอกตำแหน่งที่ตั้งนะคะนักเรียนดูคำแรกนะคะคำว่า next to next to next to แปลว่าถัดจากก็คือรูปทางขวามือนะคะ A อยู่ถัดจาก B ต่อไปคำที่สองนะคะ at the corner at the corner at the corner แปลว่า อยู่ตรงมุมก็คือภาพทางซ้ายมือนะคะA อยู่ตรงมุมถนนใช่ไหมคะ คำต่อไปนะคะคำว่า opposite to opposite to opposite to แปลว่าตรงกันข้ามนะคะ ก็คือภาพทางซ้ายมือนะคะ A อยู่ตรงกันข้ามกับ B คำต่อไป between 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 แปลว่าระหว่าง ระหว่างก็คือภาพทางขวามือนะคะ B อยู่ระหว่าง A กับ C ระหว่างก็คือต้องอยู่ตรงกลางนะคะ ต่อไปเรามาลองทายคำศัพท์กันดูนะคะนักเรียนดูในรูปนะคะในรูปก็จะเป็นสี่แยกใช่ไหมคะ แล้วลูกศรลูกศรก็คือเลี้ยวซ้ายใช่ไหมลูกนักเรียนลองเดาดูสิคะว่าคือคำไหนในคำที่ครูให้มา มีคำว่า go past turn right turn left cross go straight ahead at the corner of นักเรียนคิดว่าเลี้ยวซ้ายตรงกับคำศัพท์คำว่าอะไรคะคำตอบที่ถูกต้องก็คือ turn left turn left เลี้ยวซ้าย ต่อไปภาพที่สองนะคะเป็นภาพลูกศรชี้ตรงไปข้างหน้าตรงกับคำไหนคะตรงไปข้างหน้าก็คือคำว่า go straight ahead go straight ahead นั่นเอง รูปที่3เมื่อกี้เลี้ยวซ้ายไปแล้วคราวนี้เลี้ยวขวาจะใช้คำไหนคะตรงข้ามกับเลี้ยวซ้ายเราจะใช้คำว่า turn right turn right เลี้ยวขวา ต่อไปมีรูปถนนนะคะแล้วก็มีลูกศรตรงข้ามไปข้ามไปคือคำว่าอะไรคะก็คือคำว่า cross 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 ก็คือข้าม ต่อไปรูปต่อไปนักเรียนดูที่ดาวนะคะ ดาวจะอยู่ตรงมุมถนนใช่ไหมคะถ้ามุมถนนเราจะใช้คำว่าอะไรคะ เราจะใช้คำว่า at the corner of at the corner of อยู่ตรงมุมของแล้วเราจะต้องใช้ถนนเป็นการบอกว่าอยู่ตรงมุมของถนนอะไร ต่อไปภาพสุดท้ายนะคะเป็นภาพลูกศรผ่านโรงเรียนไปคำว่าผ่านคืออะไรคะ เดินผ่านก็คือคำว่า go past go past ก็คือเดินผ่าน ผ่านเลยไปเลยนะคะ ต่อไปเรามาดูประโยคสนทนากันนะคะประโยคสนทนานี้มีอยู่ว่า Excuse me, is there a temple near here? Excuse me, is there a temple near here? แปลว่า ขอโทษนะครับ แถวนี้มีวัดอยู่ใกล้ๆไหมถ้ามีเราก็ตอบว่า Yes, there is. Yes, there is. มี ต่อไปคำถามที่สองเขาถามว่า Excuse me, is there a bank near here? Excuse me, is there a bank near here? ขอโทษนะครับ แถวนี้มีธนาคารอยู่ใกล้ๆไหม ถ้าไม่มีเราก็ตอบว่า No, there isn't. No, there isn't. ไม่มีเรามาดูกันนะคะว่าที่เราเรียนไปเมื่อสักครู่คือประโยคอะไรนักเรียนดูนะคะคำว่า excuse me เราจะใช้เกริ่นนำเมื่อต้องการดึงความสนใจจากคนอื่นอย่างสุภาพเวลาเราไปรบกวน ไปดึงความสนใจของเขา เราก็จะต้องใช้คำว่า excuse me excuse me ขอโทษนะคะ แล้วเวลาเราตอบนะคะ ถ้าคำถามที่ขึ้นต้นด้วย is there เราก็จะตอบด้วยคำตอบว่า yes, there is หรือ no, there isn't. ตัวอย่างประโยคต่อไปนะคะ เขาบอกว่า Excuse me, is there a hospital near here? Excuse me, is there a hospital near here? ขอโทษนะครับ แถวนี้มีโรงพยาบาลอยู่ใกล้ๆไหมนักเรียนดูที่วงกลมนะคะ มีใช่ไหมคะอ้าวถ้ามีเด็กผู้หญิงก็ตอบว่า Yes, there is. Yes, there is. ต่อไป เด็กผู้ชายอยากรู้ว่าจะเดินทางไปอย่างไร เขาก็ถามว่า How can I get there? How can I get there? ผมจะเดินทางไปที่นั่นได้อย่างไร เราก็ใช้คำศัพท์ที่เราเรียนไปมาบอกเส้นทางกันเลยนะคะนักเรียนดูนะคะ ตรงจุดที่เด็กผู้ชายคนนี้ยืนอยู่คือข้างบนนะคะมีรูปหัวเด็กผู้ชายอยู่นะคะ ต่อไปเขาจะบอกเส้นทางว่าจะไปโรงพยาบาลอย่างไร เขาก็บอกว่า Go straight along เพชรเกษม Street เดินตรงไปตามถนนเพชรเกษม Turn left เลี้ยวซ้าย It's on your right มันจะอยู่ทางขวามือของเธอ Opposite the fire station อยู่ตรงข้ามกับสถานีดับเพลิง ดูคำถามต่อไปนะคะ เด็กผู้ชายถามว่า Excuse me, is there a park near here? Excuse me, is there a park near here? ขอโทษนะครับ แถวนี้มีสวนสาธารณะอยู่ใกล้ๆไหม เด็กผู้หญิงตอบว่า Yes, there is. Yes, there is. แสดงว่ามีหรือไม่มีคะแสดงว่ามี นักเรียนดูที่วงกลมเลยนะคะ ตามแผนที่ ต่อไปเด็กผู้ชายก็ถามต่อนะคะ How can I get there? How can I get there? ฉันจะไปที่นั่นได้อย่างไรผู้หญิงก็ต้องบอกเส้นทางต่อนะคะนักเรียนผู้หญิงตอบว่า Walk along เพชรเกษม Street เดินไปตามถนนเพชรเกษม Turn left เลี้ยวซ้าย It's on your left มันจะอยู่ทางซ้ายมือของเธอ Next to the dental clinic อยู่ถัดจากร้านทำฟันนักเรียนดูผู้ชายนะคะ ตอนนี้ไม่ได้อยู่ข้างบนแล้วนะคะ อยู่ข้างล่างนักเรียนก็เดินไปตามเส้นทางที่เด็กผู้หญิงพูด เราก็จะไปถึงจุดหมายที่ต้องการเลยนะคะ ต่อไปนักเรียนเปิดใบงานหน้า 13 นะคะ เรื่อง How can I get to the hospital ค่ะในหน้านี้นะคะครูจะให้คำ giving direction ก็คือการบอกเส้นทางอยู่ข้างบนแล้วนะคะ ใบงานที่เราต้องทำนักเรียนดูคำสั่งนะคะ เขาบอกว่าให้นักเรียนดูรูปภาพ และเติมบทสนทนาให้สมบูรณ์เขาบอกว่าจากนั้นฝึกสนทนาอันนี้เราไม่ต้องฝึกก่อนนะคะนักเรียนดูที่ตัวอย่างนะคะ ข้อ 0 เขาบอกว่า You are at the corner of Elm Street and Main Avenue ตอนนี้นักเรียนอยู่ตรงมุมถนน Elm Street และถนน Main Avenue คือตรงไหนคะคือตรงนี้นะคะ ต่อไป A ถามว่า Excuse me, where is the post office? Excuse me, where is the post office? ขอโทษนะคะที่ทำการไปรษณีย์อยู่ที่ไหน เอา B ก็บอกว่านักเรียนดูที่ทำการไปรษณีย์ก่อนนะคะอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะB ก็บอกว่า go straight along Main Avenue เดินตรงไปตามถนน Main Avenue and then turn left แล้วหลังจากนั้นก็เลี้ยวซ้าย It's on your right มันจะอยู่ทางขวามือของเธอ เราก็จะไปถึงจุดหมายเลยใช่ไหมคะ ต่อไปข้อ 1 ถึงข้อ 3 นักเรียนลองตอบคำถามดูนะคะ ข้อ 1 เขาบอกว่า you are at your house นักเรียนต้องหาดูก่อนนะคะว่าตอนนี้นักเรียนอยู่ที่ไหน แล้วจากจุดเริ่มต้นตรงนั้นก็บอกเส้นทางที่เขาต้องการไปนะคะข้อ 2 you are at the fire station ตอนนี้อยู่ที่สถานีดับเพลิง และข้อ 3 you are at the post office ตอนนี้นักเรียนอยู่ที่ที่ทำการไปรษณีย์นักเรียนจับจุดเริ่มต้นตรงนี้ แล้วนักเรียนก็ลองบรรยายเส้นทางการเดินทางไปยังจุดที่เขาถามนะคะ คงจะไม่ยากเกินไปนะคะ เมื่อนักเรียนทำใบงานหน้า 13 เสร็จแล้วนะคะ นักเรียนก็ไปทำแบบทดสอบหลังเรียนในหน้า 14 ต่อเลยนะคะ แบบทดสอบหลังเรียนนี้มีทั้งหมด 5 ข้อด้วยกันนะคะเราฝึกทำแบบทดสอบหลังเรียนกันก่อน ก่อนที่เราจะไปทดสอบหลังเรียนกันในวันศุกร์นี้นะคะ ค่ะสำหรับคาบนี้ครูก็ขอจบการสอนเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ แล้วเราค่อยมาเจอกันใหม่ในบทหน้านะคะ See you again next time. Goodbye.